ไหนจังหวะสามชาติที่พี่ชายรูปหล่อของเราให้เกียรติขอมา
จ้ะ
ของปลอมพี่น้องเอ้ยยาวไปกับลักกี้แก้วโคราช ตอนนี้ไม่ห่วงชิงแล้วจะบายอย่างเดียวเลย โลกนี้มีอะไรนะแปลกจริง เรื่องผู้หญิงพูดไปแล้วเบื่อจ้า อย่าเพิ่งโกรธหรือว่าอย่าเพิ่งเกลียดชัง อย่าเพิ่งโกรธหรือว่าอย่าเพิ่งเกลียดชังขอโทษสักรักเธอหน้าน้องนางแต่อย่าเพิ่งชิว ปากแดงแดงตากลมกลมปล่อยผมโชว์อกโตโตมันแตงโมที่หิวแต่ทำไมน้องสาวจึงเดินเร็วแต่ทำไมน้องสาวจึงเดินเร็วมันน่ากลัวโค้งหิวเอามาแต่ของปลอม
เฮ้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  แม่มีพิธีลอดหว่างขาด้วยเมื่อกี้ มา
ของไม่จริงมันจึงไม่สั่นไม่ไหว
ยังไงจ๊ะ
ถ้ายาวเท่าไรจะให้มันไหวมันคงไม่ยอมสงสัยละข้างในคงเป็นของปลอม
สงสัยข้างในคงเป็นของปลอม
ที่แม่เนื้อหอมปลอมไม่หลอกคุณลุก ผู้หญิงไทยสมัยนี้ผิดกว่าเดิมหน้าอกเสริมใส่ฟองน้ำกันนิยมผิดกับยายของฉันละที่บ้านทุ่ง เอายายของฉันละที่บ้านทุ่งแค่ปล่อยเสื้อเลยพุงยานไปตุกกาแฟ
มา
ของไม่จริงมันจึงไม่สั่นไม่ไหว
ยังไงยังไง
ถ้ายาวเท่าไรจะให้มันไหวมันคงไม่ยอมสงสัยละข้างในคงเป็นของปลอม
สงสัยข้างในคงเป็นของปลอม
ที่แม่เนื้อหอมปลอมไม่หลอกคุณลุก
เรลาใช่ไหม
ผู้หญิงไทยสมัยนี้ผิดกว่าเดิม
เป็นไงจ๊ะ
หน้าอกเติมใส่ฟองหน้ากันนิยมผิดกับยายของฉันละที่บ้านทุ่ง เอายายของฉันละที่บ้านทุ่งแค่ปล่อยเสื้อเลยพุงยานไปตุกกาแฟ
มา
ของแท้ที่แม่ให้มากันต่อพี่น้องเอ้ย ต้องมาคอยของชิงอยู่ด้วย
ขอบอกเลยว่าถ้าไม่ใส่ฟองน้ำไว้ มันจะถึงหัวเข่าเอานะ อะไร
เบื่อจริงๆเบื่อเสียจังนะพวกผู้ชาย มาตั้งไกลแม้ใจร้ายเสียจัง ว่าจะไม่โกรธฉันเองสู้อดทน ฟัง ว่าจะไม่โกรธฉันเองก็อดทนฟังขอแค่อีกครั้งเพราะจึงฟังอย่าเดินมอง เรื่องอะไรบอกว่าจะใช้ของปลอม ฉันเราจะยอมใช้ของปลอมให้งงถ้าคุณเห็นเข้าจริงๆแล้วคุณจะร้องโอ้ถ้าคุณเห็นเข้าจริงๆแล้วคุณจะร้อง
โอ้โห
หยุดปากโอ้โหนี่ไม่ใช่ของปลอม
ถามกันอย่างนี้เลยเหรอป๋าคะ
ของไม่จริงมันจึงไม่สั่นไม่ไหว
ยังไงยังไง
เขย่าเท่าไรเอ้า
เขย่าเท่าไรเอ้ามา
เขย่าเท่าไรเฮ้ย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 
เขย่าหน่อยของแท้เขย่าหน่อยเร็ว
เขย่าเท่าไรจะไงไม่ไหวคงไม่ยอม ตาต่ำเสียจริงพอดอกพยอม
ตาต่ำเสียจริงพอดอกพยอม
ของปลอมของแท้แม้ก็ดูไม่ออกจะเรื่อง อกโตโต อกโตโต
เฮ้เฮ้
อกโตโตเหมือนแตงโมก็ชอบไหม หากคุณสงสัยเดินไปโซฉันไม่ถึงแต่ต้องวางเงินแสนแม่คุณอยากซื้อ
ถ้าคุณวางเงินแสนแล้วคุณจะร้องอื้อฮือ
นิ่มมือจริงจริงยิ่งกว่าถุง กาแฟ ของแท้บอก
ทำไมชี้ต่ำจัง
ข้างบนอะแท้แต่ว่าข้างล่างปลอมนะ มา
ของไม่จริงมันจึงไม่สั่นไม่ไหว ไม่ยอมตัวไรจะไงไม่ไหวมันของไม่ยอม ตาต่ำเสียจริงพอดอกพยอม ตาต่ำเสียจริงพอดอกพยอมของปลอมของแท้แม้ก็ดูไม่ออกจะเรื่อง อกโตโตเหมือนแตงโมคนชอบไหมหากคุณสงสัยเชิญพี่โซฉันไม่ถึงแต่ต้องวางเงินแสนแม่คุณอยากซื้อ
ถ้าคุณวางเงินแสนแล้วคุณจะร้องอื้อฮือ
ดึงมือจริงจริงยิ่งกว่าถุง กาแฟ
ลูกนกใช่ไหมคะลูกนกใช่ไหม ลูกนกเจ้าภาพบอกว่าให้อยู่ยันเลิกเลย
อาเสียวไส้กันต่อพี่น้องจ๋า
เห็นแล้วเสียวเลย
ของแท้วันนี้นะป่าเนาะ ยังไง
เสียวใส่จริงๆคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงสมัยนี้ แต่งตัวออกจากบ้านแต่ละที
แต่งตัวออกจากบ้านแต่ละที
จังสันสิ้นดีนะแม่คุณเด้อ ผ้าผ่อนเม็ดละไม่กี่สตางค์ทำไมน้องนางจึงขี้เหนียวจังเลย
เอาสิเอาสิ
ขาขาวๆแล้วก็พอไหว
เอ้าขาขาวๆแล้วก็พอไหว
แต่บางคนน้องลายแล้วไม่เอาไหนเลย
ดีนะแค่น่องถ้าท้องลายก็อีกเรื่องหนึ่ง
เสียวใส่เต็มทนตามถนนตามถนนหนทาง ไม่ว่าสาวไม่ว่าสาวแก่แม่นาง
ไม่ว่าสาวไม่ว่าสาวแกแม่นาง
นุ่งสั้นกันจางตามอยากกันเปรียบเลย แท็กซี่วิ่งอยู่ตามถนนพอมองขาดหน้ามนรถเลยชนกันเลย ห่วยมันสวยแต่สาวก็เพราะว่าขาเขาขาวเลยข้างขาเจ้าตามเธอ
ขอบคุณสำหรับน้ำใจเป็นดีทุกท่านที่มอบให้นะคะ หลายๆผลงานเพลงให้เกียรติแนะนำมาสักครู่
เสียวใสเต็มทนตามถนนตามถนนหนทาง ไม่ว่าสาวไม่ว่าสาวแก่ไม่นาง
ไม่ว่าสาวไม่ว่าสาวแกแม่นาง
นุ่งสั้นกันจังตามอยากกันเปรียบเลย แท็กซี่วิ่งอยู่ตามถนนพอมองขาหน้ามนรถเลยชนกันเลย ห่วยมันสวยแต่สาวก็เพราะว่าขาเขาขาวเลยค้างคาเท้าตามเคย ส่งท้ายสามชาติในช่วงนี้สำหรับพกเมียมาด้วยเหรอ
เฮ้ยเอาแหละ
อันไหนขอมือคนมีเมียหน่อยจ้า
เอา
เอามี มีแล้วต่อตัวเอง และเอามาด้วยนะ
พกเมียมาด้วยล่ะพกเมียมาด้วยล่ะเนี่ยพกเมียมาด้วยล่ะชักพกเมียมาด้วยล่ะเนี่ยแม่มาแค่นี้ก็พกเมียมาด้วย โอ้อันนี้เมียใช่ไหม โอ้ยสุดยอด อุตส่าห์แอบรักอุตส่าห์แอบเล็งละแม่ดันกระแตงเอาเมียมาด้วยเสียดายความหล่อเสียดายความรวยอยากจะใช้ความสวยให้เป็นประโยชน์เมียมาจะพกเอามาทำไมไงไม่เก็บเอาไว้ ไปไหนเป็นโสด หล่อจริงละหน้าปิ๊งหน้าโปรด หล่อจังละหน้านังยังสดแม้ถ้ามีรีโมทจะกดให้มาคนเดียวเสียดายจริงเชียวไม่น่าพกมาด้วย พกมาไหม ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ พกมาไหมคะ
พกเมียมาด้วยล่ะพกเมียมาด้วยล่ะเนี่ยพกเมียมาด้วยล่ะชะพกเมียมาด้วยล่ะเนี่ยแม่มาแค่นี้ก็พกเมียมาด้วย
จ้า
ขอบพระคุณค่ะ หล่อๆอย่างนี้อยากมีไว้คลอเคลียอยากจะเป็นไม้ดีไปไหนไปด้วย จะพาขึ้นห้างละขึ้นละเขาลงห้วยจะยอมไปด้วยไม่เคยกลัวด้วยละ อยากมีติดมือไว้สักคนไหมถ้าใครทำหล่นต้องเสร็จเราแน่ละ รวยด้วยอัลลอด้วยหุ่นดี เสียดายเสียดายเต็มที่แม้ถ้าเมียไม่มีจะจับตีตราเสียดายเงินดอกไม่น่าพกเมียมา
ฝั่งนี้บอกไม่อยากเอาเมียมาเลย
เอามาไหมเนาะ มา พกเมียมาด้วยล่ะ พกเมียมาด้วยล่ะเนี่ยพกเมียมาด้วยล่ะชะพกเมียมาด้วยล่ะเนี่ยเอาแม่มาแค่นี้ก็พกเมียมาด้วย หล่อๆอย่างนี้อยากมีไว้คลอเคลียอยากจะเป็นไม้ดี ไปไหนไปด้วยจะพาขึ้นห้างละขึ้นละเขาลงห้วยจะยอมไปด้วยไม่เคยกลัวด้วยล่ะ อยากมีติดมือไว้สักคนไหมถ้าใครทำหล่นต้องเสร็จเราแน่ละ รวยด้วยอัลลอด้วยหุ่นดี เสียดายเสียดายเต็มที่แม้ถ้าเมียไม่มีจะจับตีตรา
คนเสียดายอยู่นะ
เสียดายเงินดอก
ไม่น่า
ไม่น่าพกเมียมา
เพลงเพื่อชีวิตนะ
ส่งท้ายช่วงนี้มาพกเมียมาด้วยล่ะ พกเมียมาด้วยล่ะเนี่ยพกเมียมาด้วยล่ะพกเมียมาด้วยล่ะเนี่ยเอาแม่มาแค่นี้ก็พกเมียมาด้วย